โอเคครับผมโยผม Feckter นะ นั่นแหละโยผม Feckter นะเนาะมาคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการต่อบล็อกไม่ต้องต่อบล็อกหรอกสอนวิธีการ fast bridge เนาะแล้วก็ ผมไม่รู้นะว่าไอ้พวกนี้มันเรียกว่าอะไรอะแบบต่อแบบด้านข้างเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรโอเคหรือว่าแบบด้านเฉียงเฉียงเนี่ยเฉียงเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรเช่นกัน แต่ผมจะมาสอนในเรื่องการ fast bridge เนาะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4แบบก็คือ ผมต้อง ไปหนึ่งนะทุกคน โอเคมา ด้วยการแบบนี้ ด้านนี้แล้วก็กด shift เดี๋ยวผมต้องเปิด F5 ให้ดู มันเล่นยากอะ F5 ผมเล่นไม่ค่อยถนัดอะไปหนึ่ง ประมาณนี้ก่อน เอาเข้าไปหนักละเล่น F5 ไม่ได้ผมขอแบบโหมดปกติแล้วกันนะขออภัยนะเนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้คือแบบแรกที่ผมจะสอนนะ คือหันด้านนี้ส่วนแบบที่2ครับคือหันด้านข้างครับผมนี่หันด้านข้างนี้เนาะอย่างนี้จะไวกว่านะ อาจจะ ไม่ fail <laughs> ประมาณนี้หันด้านข้างโอ้ย สักทีไหม แค่นึง ขอเวลาแป๊บนึงนะ แค่ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านข้างโอเคมาส่วนอีก2แบบก็เมื่อกี้ก็แสดงให้ดูแล้วเนาะมาผมมา เรามาเริ่มด้วยการ fast bridge ด้วยอย่างแรกเราก่อนดีกว่ามา ก็อย่างแรกก็ง่ายๆผม เดี๋ยวผมขอเอาสีแดงคั่นก่อน มาเราก็แค่ยืนให้ตรงกับตรงนี้เนาะประมาณเนี้ยแล้วก็พยายามเงยไอ้เป้าของเราอะขึ้นมาใต้เส้นของบล็อกประมาณนี้เนาะเนี่ยไอ้ ขึ้นมาใต้เส้นของบล็อกประมาณนี้ แล้วเราก็กดตัว S ค้างเลยครับผม พอตัว S ค้างแล้วใช่ไหม ก็ให้เรากด shift ค้างด้วยเช่นกันตอนนี้ยัง shift ค้างกับ S ค้างอยู่นะแล้วก็ให้กดเมาส์ คลิกขวาค้างง่ายๆครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้แบบ jitter อะไรขนาดนั้นก็แค่คลิก ค้างก็ได้เนาะมา เราไปต่อไปสักพักหนึ่งครับผมจากนั้นพอเราเริ่มมั่นใจแล้วว่า มุมนี้ประมาณนี้ได้แล้ว เราก็ทำการต่อไปสักพักแล้วก็กด shift แล้วก็ปล่อยกดปล่อยอย่างเงี้ย ไม่เล่นนะเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียง shift ผมไหม เห็นไหมได้แล้วคนฮะ แค่กดเมาส์ค้างก็ได้เนาะ เห็นไหม อันนี้คือแค่กดค้างนะ สังเกตที่ CBS เมาส์ผมนะมันจะไปอยู่ที่0กับ1ใช่ไหมเพราะผมกดค้างนะทุกคนแค่นั้นเนาะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ไอ้นั่นเลยดีกว่ามาไอ้แบบ fast bridge แบบด้านข้างเนาะ อันนี้เราต้องใส่บล็อกมาบล็อกหนึ่งประมาณนี้ ก็แบบเดิมเลยครับผมหันเมาส์ไปใต้เส้นเมาส์ประมาณนี้แล้วก็ต่อค้างก่อนนะ จากนั้นก็พยายามกดตัว D ย้ำว่าตัว D นะผมกดตัว D ค้างD ค้างแล้วก็กดพยายามกดตัว S ถอยหลังมาเห็นไหมพยายามกดตัว S เป็นระยะระยะเนาะ ประมาณนี้ กดให้ชินมือแป๊บหนึ่งสักพัก จากนั้นเราก็เริ่มทำการ fast bridge แล้วผมก็คือการ กด shift ปล่อยโอ้ยขอโทษ พึ่งนะเอาลวง <laughs> มาหนึ่งโอเคมา ประมาณนี้แล้วกด shift แบบ ปล่อยเปิดอ่ะเดี๋ยวผมนับจังหวะดูนะเช่นเดี๋ยวผมจะนับจังหวะตอนที่ต่อเนี่ยเป็น1แล้วจังหวะตอนที่ไป ที่สุดไปบล็อกเนี้ยเป็น2เนาะเช่น1 2อาจจะขอโทษ <laughs> อะไรงงวะ มาใหม่1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2โอ้ย1 2 1 2 1 2โอเคประมาณนี้เนาะ ก็บางทีอาจจะปล่อย shift แบบ ไม่เต็มที่ก็คือแบบว่ายัง shift ค้างอยู่ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ฝึกกันไปนะ โอเคมา ไปหนึ่ง ต่อไปครับผมก็เป็นการไอแบบที่3เนาะก็คือแบบ ต่อ อะไรวะนะ ต่อเฉียงแบบอย่างนี้อ่ะแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถแบบ อะไรนะ เนี่ยถ้าเป็น fast bridge ด้านข้างเนี่ยถ้ากดเมาส์เนี่ยมันก็จะได้อยู่นะ ฟังเสียงเมาส์ผมแล้วดูCPS อยู่ที่4 ถึง 5เนาะเห็นไหมมันก็จะ ทำด้านข้างได้ง่ายกว่าแบบกดค้างตอนนี้มาชี้แจงก่อนนะ เนี่ยถ้ากดค้างเนี่ยมันจะ ได้ไม่ดีเท่าแบบกด แบบคลิกคลิกรัวๆแบบผมอะเมื่อกี้เนี่ยนะ สังเกต CPS ผมนะอยู่ที่4 ถึง 5เนาะไม่ต้อง jitter นะคลิกธรรมดาก็พอมา เรามาสอนแบบเอียงข้างเลยดีกว่าทุกคน มาหนึ่งนะขอสร้างฝนตกอีกมาหนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่ โอเครอฝนตกก่อนนะเอ้ยหายตกก่อนนะมาประมาณนี้อ่ะ ให้เรา อ่ะเนี่ยต่อประมาณนี้ก่อนนะ อันนี้คือเอียงข้างที่ผมหมายถึงนะคือไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจหรือเปล่าแบบประมาณนี้เนาะอ่ะเราก็ต่อมาประมาณสักพักหนึ่งครับผมประมาณนี้ จำจังหวะให้ได้อันนี้คือผมกดค้างนะ ผมขอกดธรรมดาก่อนอ่ะใช่เราได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็มาถึงตรงนี้โอเค แล้วก็กด <laughs> อะไรของกูวะนี่กูมาสอนเรื่องเมื่อชงอ่ะเอาใหม่ อ่ะประมาณนี้แล้วกดนะกดปล่อยชิปเห็นไหม เห็นไหมแค่กดค้างนี้ก็ได้ครับผมแต่ก็อย่างเดิมที่ผมแนะนำนะ ก็พยายามกดคลิก แบบ คลิกแบบคลิกรัวๆเฉยแต่แค่ไม่ต้องแบบ คลิกเหมือนตอนคุณPVP อ่ะง่ายๆแค่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบ jitter เนาะ ก็พยายามฝึกๆไปประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมมาต่อแบบเอียงข้างแบบที่2เลยดีกว่า เนี่ยประมาณเนี้ยไอเอียงข้างแบบที่2เอ้ยแบบที่4ดิเอ้ยผมมี5แบบโอ้อะไรของผมวะ มาเอาใหม่มาเนาะ ก็ไอแบบนี้ก็จะง่ายกว่านะคือมันจะมี spacebar แล้วเป็นจังหวะให้เราไอเนี่ย ฟังเสียงเมาส์นะก็ไอไม่ใช่ฟังเสียงดิดู CPS ผมนะ อยู่ที่4 ถึง 5ใช่ไหม ประมาณนี้ อ่ะพยายามแบบคลิกปกติแต่ใครที่จะ jitter อย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ค่อนข้างจะปวดมือกับการต่อบล็อกแบบนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ jitter ไปหนึ่งเคลียร์มา ส่วนไอ้แบบที่2ก็คือแบบต่อข้างแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคน แค่กดค้างก็ได้นะเนี่ยต่อเป็นบันไดเห็นไหม โอเคนะต่อเป็นบันไดแบบนี้ โอเคกดค้างแล้วกด spacebar แต่อย่าแนะนำนะอย่ากด spacebar แบบ ยาวจนเกินเหตุเนาะไม่งั้นคุณจะตกแบบเมื่อกี้นี้เห็นไหม เคยได้กด spacebar ยาวเกินเหตุแบบหมายถึงแบบว่ากด spacebar แบบเรื่อยๆอ่ะ มันจะยาว มันจะยาว เอ้ยมันจะยาวจนเกินเหตุแล้วเราก็จะร่วงเนาะ พยายามแบบกดทีละครั้งประมาณเนี้ย หรือกด spacebar ค้างก็ได้แต่สิ่งที่เราจะหยุดก็คือ ตัว S กับตัวอย่างอื่นอะ เนาะเพราะว่ามันจะเดินไปเรื่อยๆแล้ว spacebar กับการคลิกของเรามันจะไม่พอแล้วก็จะร่วงเนาะ งงไหมคนอธิบายงงเองเลย มาฮะ ส่วนไอ้แบบนี้ก็จะง่ายกว่านิดนึงเนาะ เนี่ยเพราะไอ้แบบนี้เป็นแบบตรงไง เห็นไหมมันก็เป็นบันไดเหมือนกันแล้วครับผมอ๋อผมลง ผมอยู่นี่ก็ได้ โอเคแบบนี้เหมือนกันแต่มันแค่จะร่วงเฉย นี่ เอ้ยอะไรของผมวะนี่ทำไมเวลาแบบไม่ได้คลิปสอนมันง่ายกว่าวะ อ่ะประมาณนี้เนาะ ก็อย่างเงี้ยเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเนาะแค่กดคลิกธรรมดาก็ได้ไม่จำเป็นต้อง jitter ก็ได้เนาะไป ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะเพราะว่าผมเปิดไอ้นี้ให้ดูด้านบนแล้ว น่าจะสังเกตก็ได้อยู่เนาะไป คลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้สำหรับวันนี้ก็ชอบก็อย่าลืมมาไลค์กดแชร์ตามด้วยก็ผมเป็นคนที่อธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งแล้วก็ขออภัยนะครับผมไปแล้วเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มานะก็ประมาณนี้นะไปละ see you again.